เดินเข้าอาจจะไม่เป็นอากาเซ่แต่เดินออกเป็นอากาเซ่แน่นอนครับผม
อ่า รอบที่ผ่านมาจัดถึงสองรอบด้วยการบัตรโซเอาด้วยนะฮะมีเรื่องอะไรประทับใจ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
BamBam บ้าง
คือจริงๆ รอบที่แล้วผมก็อยากจะจัดแค่ครั้งเดียวเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็หลายๆคนเรียกร้อง
อืม
<laughs> ผมก็เลยเพิ่มวันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผมซึ่งก็ ไม่คิดว่าจะโซเอาถึงสองรอบด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ว่ารอบนี้ครับก็
อืมอืม
ผมอยากให้มันเป็น limited edition show ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับผมก็เลยขอแค่วันเดียวครับ ทุกคนเรียกร้องผมอาจจะไม่เปิดวันที่สองให้นะครับผมขอแค่วันเดียวแล้วเรา อ่าสร้าง เขาเรียกว่าอะไรดีครับผม history ใหม่
อ๋ออ๋อ
ภายในวันเดียวเลยดีกว่าครับผมถามว่ามีความพิเศษไหม มีแน่นอนครับผม แล้วก็ จะเป็นอะไรที่ผมว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนมาก ๆ แน่ ๆ ครับผม เป็นภาพที่ <laughs> หลาย ๆ คนไม่น่าจะคิดว่าจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นภาพที่หลาย ๆ คน ไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอแค่ประมาณนี้ก่อนละกัน
โอ้เมื่อกี้ได้ยินเสียงแฟนๆ บอกว่าให้แฟนๆ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว แฟนๆ ถามกลับว่า แล้ว BamBam จะใส่ชุดว่ายน้ำไหมฮะ
เออ เอาจริงๆผมสามารถใส่แบบนี้ว่ายน้ำได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ครับผม ผมอายมากเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะส่งเสียงหน่อยแล้ว
<laughs> คือ จริงๆผมอยากผมอยากที่จะเปิดตัว guest คนนี้มานานมากแล้วครับผม <laughs> ผมว่านอกจากฝันของผมแล้วเนี่ยมันเป็นฝันของทุกๆคนด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอากาเซ่อาจจะเป็นอากาเซ่ที่อยู่กับผมมานานแล้ว แต่ว่า อากาเซ่ที่เขาอาจจะ จบโรงเรียนแล้ว <laughs> เขาผมว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ perfect ที่สุดที่แบบว่าเราทุกคนเนี่ยแบบสามารถกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็ เอ่อโชว์ที่ผมทำครั้งนี้นะครับผม มันเป็นฝันของผมด้วย แต่ว่าแล้วก็มันเป็นโชว์ของผมก็จริง แต่ว่าผมอยากจะบอกครับว่าอ่าพระเอกและนางเอกของโชว์นี้คือทุกๆคนนะครับผมเพราะฉะนั้นโชว์นี้ผม สัญญาครับว่ามันเป็นโชว์สำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะครับผม ฝันของเรากำลังจะเป็นจริงแล้วครับอากาเซ่
ฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะ
สัญญาครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผม